สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอมือทองชาลีทาโร่ก็จะมาเล่านะคะ อี พี ที่หก เป็นคนเร่ร่อนไร้บ้านนะคะ ในต่างแดนในประเทศสวีเดนเนาะ ครั้งนี้นะคะต้องเอ่อจะบอกว่ายังไงมัน มันไม่มีทางไปแล้วอะค่ะ ไม่มีเพื่อนจะช่วยแล้วเนาะ ไปย้ายมาสิบกว่าที่แล้วนะคะ นี่ลูกจะสามขวบละ ลูกสาว แล้วก็มีลูกสาวอีกคนนะคะ ที่มาจากไทยเนาะ ย้ายมากลับมาอยู่ด้วยกัน มันคือเขา เขาก็จะช่วยนะ เขาก็เสนอว่าให้เราไปหาที่อยู่เอง มันก็จะเป็นคล้ายๆโรงแรมอะค่ะ ความเป็นอยู่มันก็ไม่ได้สะดวกนะ โรงแรมเนี่ยมันไม่มีที่ซักผ้าแหละ มันทำอาหารก็ยากเนาะ แล้วเราคนไทย แล้วก็จะอยู่ยังไงอะคะ สามคน แต่เงินเดือนทุกบาททุกสตางค์นะคะ เรา เราทำได้ เขาจะให้เราจ่ายไปก่อน จ่ายจนแบบเราไม่มีแล้วเขาถึงจะช่วยอะ เราก็เลยว่า เฮ้ย แล้วเราจะทำงานหนัก อดหลับอดนอน ทำไม เพื่ออะไร แล้วการที่เราไปทำงานผู้ช่วยพยาบาลในสมัยนั้นนะคะ เราเข้ากะดึก หน้าที่ของเราคือเฝ้าคนป่วย คนป่วยใกล้จะตายนะ แล้วรวมทำศพด้วย แต่เดี๋ยวใครชอบเรื่องผี เดี๋ยวมีมาเล่าต่อนะคะ รับรองเด็ด สนุกมาก บอกเลย ทีนี้ แล้วลูกอะค่ะ ไปอยู่นัตติส ก็หมายถึงโรงเรียนกลางคืน ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ ก็แพง เพราะว่านับจากรายได้ของเรา แต่ทำงานได้เยอะ ค่าโรงเรียนลูกก็เยอะ แล้วลูกต้องไปนอนกินนอนที่โรงเรียนนะคะ เราได้เจอกันวันหนึ่ง สี่ห้า ชั่วโมง เพราะว่าเรากลับมาจากที่ทำงานเราก็ต้องนอน เออ มันเหมือนแบบทำงานแล้วทำเพื่ออะไรอะ สุดท้ายเราไม่มีที่อยู่ เราก็ต้องจ่ายค่าที่อยู่จนหมดลูกเราก็ไม่ได้อยู่ด้วย บ้านเราก็ไม่มีอยู่ เราต้องเร่ร่อนเหมือนเดิมอะค่ะ ผ้าซักผ้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี เราก็คุยกับสามีหรือแฟนคนปัจจุบันเนี่ยค่ะ ที่เป็นพ่อของอเล็ก พ่อของลูกคนเล็กเนาะ เขาก็ทำงานด้วยกัน ไป ไปดูดวงด้วยกันนะคะ วัน วันหยุดอะไรเงี้ย ก็ ก็ได้เจอกันบ้าง ก็ยื่นเสนอความช่วยเหลือมาว่า เธอย้ายมาอยู่กับฉันไหม บ้านฉันเป็นบ้าน เป็นบ้านป่านะคะ คือเนี่ยบ้านหลังนี้แหละ ฉันก็ไม่ได้รวย ฉันก็เป็นหนี้สินเหมือนกัน ฉันอาจจะช่วยเธอไม่ได้นะ แต่ว่า เออฉันก็จ่ายค่าเช่าบ้านอยู่แล้ว เธอก็มาอยู่ด้วยกันเถอะ แล้วก็เดี๋ยวช่วยหางาน ช่วยหาบ้านให้ ถึงบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเช่าบ้านเก่าโกโลโกโซบ้านแบบ ยังไงก็มีที่อยู่ที่ซุกหัวนอนพูดแค่นี้เนาะภาษาสวีเดนก็คือเออ หอทอก็เออฮือก็หมายถึงว่า มีมีที่ซุกหัวนอนมีหลังคากันแดดกันฝนแหละเงี้ย แล้วก็มีความร้อนมีความอุ่น คือเธอไม่ต้องไปหนาวอะไรอย่างนี้แหละคือตอนนั้นคือแบบ โมโหมากเลยค่ะคือน้อยใจมากเฮ้ยเราจะต้องย้ายไปอีกแค่ไหนวะเราเราเราทำกรรมทำเวรอะไรมาน่ะนะ สุดท้ายก็เลยแบบ ตัดสินใจมา คือย้ายมาเลยนะย้ายย้ายจังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อนที่อยู่ที่ใกล้ๆเนี้ยค่ะ ไปรับเอารถ พ่วงที่มีเอ่อสำหรับขนย้ายอะค่ะไปรับนะมี รู้สึกว่าตอนนั้น ได้ได้มาไม่เยอะนะเพราะของที่เหลือก็ทิ้งหมดเพราะว่า เอ่อ แต่ว่าเสื้อผ้าของเล่นอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมีคนบริจาคมาให้เยอะเนาะเพราะว่า เออเราเราก็ไม่ไม่มีตังค์ซื้อเนาะใครให้อะไรมาก็เอาขนมาเยอะแยะเลยเป็นกล่องเป็นลังเต็มบ้านเลยนะ เราก็ซึ้งในน้ำใจสามีนะคะว่าถึงเขาจะมี บ้านเช่าไม่ใช่บ้านของเขาเองเขาก็ไม่เคย เรียกร้องว่าคุณต้องมาจ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟหรือค่าอะไรให้ฉันไม่มีไม่เคยพูดนะ ก็มีว่าเออไม่มีอะไรก็ให้บอกเขาก็เป็นสุภาพบุรุษมาก เราก็ เออมาช่วยเขาเรื่องค่าไฟนะคะเพราะว่าเขาไม่สามารถใช้ใช้ชื่อของตัวเอง จ่ายค่าไฟได้เพราะเขาก็มีปัญหาติดแดงเหมือนกันนะ เคยเป็นหนี้ค่าไฟ เราไม่ได้เป็นหนี้ค่าไฟเราก็ ใช้ค่าไฟเป็นชื่อเราเราก็จะจ่ายค่าไฟในบ้านนะคะค่ากินบ้างนะคะแต่ค่าเช่าบ้านเนี่ยเขาจ่ายเอง บ้านนี้เป็นบ้านเป็นหลังนะคะแล้วก็มีโรงนามีพื้นที่กว้างๆเดี๋ยวก็คงจะเคยเห็นมั่งแหละนะในในคลิปที่ทำลงอะค่ะ ทีนี้ก็ ก็อยากมีลูกนะคะสามีเนี่ยไม่เคยมีลูกตอนนั้นตอนที่เจอกันสามีอายุ สี่สิบห้าแล้วมั้งตอนนั้นเราก็สามห้าสามหกแล้วเราเนี้ย ก็บอกว่าฉันอยากมีลูก ขอลูกชายให้ฉันคนหนึ่งแล้วฉันจะให้ชีวิตทั้งชีวิตกับกับเธอเลยนะ คุณให้ลูกผมคนหนึ่ง ตอนนั้นเราก็แบบเฮ้ย ลูกสามคน ลูกสาวสามคนนะสามพ่อแล้วไม่มีพ่อไม่มี คือมันก็มีพ่อทำให้เกิดแหละมันไม่ได้เลี้ยงอ่ะ คือในสังคมไทย หรือสังคมที่ไหนก็แล้วตาม คือเราไม่ดีแหละ ไม่ไม่ได้มองว่าผู้ชายอาจจะ สารเลวก็ได้คือมันไม่รับผิดชอบมันทำแล้วมันก็ทิ้ง แต่ สังคมไทยไม่เคยมีใครมองว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นแม่เป็นคนที่ เลี้ยงดูเป็นคนที่รับผิดชอบคนที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกไม่มี ถึงเราจะทำอาชีพอะไรเราก็เลี้ยงลูกนะคะ แต่ไม่เคยมีใครยกย่อง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือคน หลายๆคนก็ตามนะคะ บางคนก็ เอ่อ แต่พอเราย้ายมาอยู่ที่นี่ เราก็ไม่ได้ไว้ใจนะคะ เพราะว่ามัน มัน มันน่ากลัว สิ่งที่ผ่านๆมามันน่ากลัวมาก แล้วก็เลย ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาตินะ ถ้าท้องก็ท้อง นี่แหละ แต่แบบ สุดท้ายก็ ก็มีความเชื่อใจส่วนหนึ่งนะ ก็ปล่อย ก็ปล่อยให้มีลูกอีกคนหนึ่ง ก็ท้องครั้งที่สี่ ก็ลำบากนะคะ เหมือนเดิมท้องเนี่ย ก็คือ เดือนที่เจ็ด นั่งรถเข็นเลย เดินไม่ได้ เขาก็จะเข็น จะลาก จะจูง ก็คือมีรถเข็นให้พาไปไหนไปด้วยตลอดนะคะ แล้วก็มีลูกเล็กๆอีกคนนึง ก็คือน้องแพทเขาก็ยังไม่โตมากนะคะ ตอนนั้นก็สี่ขวบ จะห้าขวบ มามีน้องอ่ะ มีน้องตอนอายุห้าขวบ ตอนมาอยู่ที่นี่นะครับ พ่อของน้องแพทก็มา มา มา มาหา คือแบบห่างกันเป็นปีไม่เคยได้เจอเงี้ย ก็เลยแบบโอเค ถ้าคุณอยากมารับลูกคุณก็มา เราโอเคนะ ตอนมารับมารับนะ แต่ตอนจะเอาลูกมาส่ง ไม่ยอมมาส่ง อ้างว่ารถเสีย แล้วก็ขู่เรื่องค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น ขู่จะไปฟ้องนะ โชคดีที่เรามีคนช่วยนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนสวีเดน แล้วก็รู้เรื่องกฎหมายเรื่องอะไรพวกเนี้ย เขาก็หาข้อมูลมาให้บอกว่า เออ ถ้าพ่อมีเงินมากกว่าแม่มีไม่มีอ่ะ ก็คือเป็นมันเป็นเหมือนหน้าที่ใครหน้าที่มันนะคะ จะมาเรียกร้องจากเราไม่ได้ เนี่ย เขาก็ขู่ว่า เออ เขาจะไม่เอาลูกมาส่ง แล้วก็ เอ่อ จะให้ลูกอยู่กับเขาเลย เราจะทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะเขาก็เป็นพ่อ เนี่ย ก็ปรี๊ดสิคะ แจ้งตำรวจเลยค่ะ แจ้งตำรวจเลย แล้วบอกว่าเด็กคนเนี้ย ลูกสาวฉันเนี่ย เอ่อ พ่อของเขาพาไปแล้วไม่เอามาส่ง แล้วเขาอ้างมาอย่างงี้งี้นะ แล้วเขาไม่ให้ฉันติดต่อกับลูกเลยเป็นเวลาเจ็ดวันแล้ว ฉันไม่ได้เห็นหน้าลูก ไม่ได้ยินเสียงลูก ไม่ให้คุยกับฉันเลย แต่ส่งข้อความมาบอกว่าให้เราไปรับเอง เราก็อยู่ไกล สามีก็จนนะคะ จน คือเราครอบครัวเราอะจน แต่เราตอนนั้นจำได้ว่าเราท้องอยู่ เราลำบากกว่าเขามากค่ะ เขามีเงินเขาทำงานได้แหละ เขามีรถด้วย ถึงขนาดมารับได้นะ ทีนี้ ตำรวจบอกว่า ให้โทรหรือให้ส่งข้อความไปบอกพ่อของเด็กว่า เราได้แจ้งตำรวจแล้ว แล้วถ้าเขาไม่เอาลูกมาส่ง ภายหนึ่ง ภายในหนึ่งชั่วโมง ตำรวจเดนมาร์กจะไปถึงในที่อยู่ของเขา ไม่ว่าเขาจะอยู่เดนมาร์กหรืออยู่สวีเดน ให้เวลาเขาหนึ่งชั่วโมงให้ติดต่อกลับมา เพราะว่าหนึ่ง น้องแพทสมัยนั้นนะคะ ไม่ได้มีสัญชาติ เขาไม่มีสิทธิ์ออกนอกประเทศสวีเดน เขาสามารถอยู่ได้ อยู่ได้ในฐานะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เออ อาซีค่ะ คือคือคล้ายผู้คล้ายๆผู้ลี้ภัยอะไรประมาณเนี้ย อยู่ได้ อยู่กับเราอะอยู่ได้ แต่ว่า เขาแค่ไม่มีสัญชาติแล้วเขาออกจากสวีเดนไม่ได้ แล้วเดนมาร์กกับสวีเดนเนี่ยก็ถือเป็นเป็นเขตที่ว่าออกไม่ได้แหละ เขาบอกถ้าไม่อยากเดือดร้อนให้เอามาส่ง แล้วก็ส่งข้อความไปนะ เขาก็มาวันนั้นแหละ รถคันที่รถคันที่เขาบอกว่ามันเสียนั่นแหละ มันมาได้เฮ้ยแปลกเนาะ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่ติดต่อลูกมาเลย สมัยก่อนก็ไม่ค่อยติดต่ออยู่แล้วนะคะ ไม่เคยให้ของขวัญวันเกิด ไม่เคยให้เงิน ก็จ่ายตามที่รัฐบาลจ่ายแต่จ่ายจ่ายน้อยกว่านะ เขาบอกเขาจะจ่ายแค่นั้น เขาไม่ขึ้นละให้ เขาไม่จ่ายให้ เพราะเขาบอกว่าเราเนี่ย จะเอาเงินลูกมาใช้ส่วนตัว แล้วก็ คิดได้เร็วๆเหี้ยๆเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ เนื่องด้วย ลูกไม่มีสัญชาตินะคะ แล้วแล้วแล้วมันลำบาก